เอ่อ ปีนี้เหรอคะจริงๆปีนี้สองสองปีที่แล้วเป็นปีที่เรารู้สึกว่าแบบเราหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปีนี้น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะเป็นปีที่เรารู้สึกว่า เราอยากที่จะหาแรงบันดาลใจที่จะออกไปเล่นให้ดี ซึ่งจริงๆแล้วก็แน่นอนทุกคนอยากเล่นให้ดีแต่ว่า เป็นอีกปีหนึ่งที่แบบเหมือนกับหาแรงบันดาลใจหาอะไรใหม่ๆ แล้วก็แบบ work on อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆพร้อมไหมก็ อาทิตย์ที่แล้วก็เล่นมาแล้วก็เหมือนเป็น warm up ใน Asia อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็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 พร้อมค่ะก็ไม่ได้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่แบบ แปลกไปมากหรือว่าต่างไปมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่ที่เล่นในบ้านเรา จริงโมมองว่า โควิดมันไม่ได้ คือมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ที่ทุกคนก็ต้องดิวกับมันเหมือนกันไม่ใช่แค่โมคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะก็ มีมี มันเป็นอุปสรรคไหมก็คงโมโมไม่มองว่าเป็นอุปสรรคโมมองว่ามันก็แค่เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็แค่ต้อง ต้องดิวกับมัน แล้วก็แค่เราก็ต้องระมัดระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเป็นเป็นเรื่องที่ต้องแบบ worry ขนาดนั้นกับกับเกมการกับเกมกอล์ฟอะค่ะมันไม่โมไม่ได้มองว่ามันแบบ เอฟเฟกต์มาก ก็สำหรับพี่ๆนักข่าวก็ปกติเจอกันทุกปีเนาะก็คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็ยัง support player ไทยเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ที่อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็แล้วก็ support พวกเราค่ะ ก็ สำหรับพี่ๆนักข่าวก็คิดถึงทุกคนค่ะ แล้วก็สำหรับแฟนๆกอล์ฟแน่นอนว่าปีนี้เราไม่ได้เจอกันที่สนามนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนดูกอล์ฟที่บ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็แล้วก็สนุกค่ะ แล้วก็หวังว่าปีหน้าเราจะได้กลับมาเจอกันที่สนามนี้ค่ะ